แน่นอนว่าแอปพลิเคชัน YouTube น่าจะเป็นแอปที่พี่ๆทุกคนมีติดเครื่องกันอยู่แล้วใช่ไหมล่ะคะ แต่วันนี้ค่ะน้ำหวานจะมาสอน สี่ เทคนิคเล่น YouTube ให้เซียน จะมีเทคนิคอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดไลค์เพจ YoungHappy เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน แล้วก็ไม่พลาดทุกคอนเทนต์ดีๆจากเราค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหวาน Young Happy ค่ะ กับรายการ Young Tech Care รายการที่จะพาพี่ๆไปรู้จักกับแอปพลิเคชันดีๆ และเทคโนโลยีล้ำๆ ที่จะทำให้ชีวิตของพี่ๆสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ อย่างแรกค่ะ หากพี่ๆคนไหนยังไม่มีแอปพลิเคชัน YouTube นะคะ ให้เข้าไปดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งแอปพลิเคชัน YouTube กันก่อนค่ะ สำหรับพี่ๆที่ใช้ระบบ iOS นะคะ สามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ที่ App Store ค่ะแล้วก็พี่ๆที่ใช้ระบบ Android นะคะ สามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ที่ Play Store ค่ะ พิมพ์นะคะ ในช่องค้นหาพิมพ์คำว่า YouTube ค่ะ จากนั้นก็กดคำว่าติดตั้งนะคะ เมื่อติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ก็กดเปิดขึ้นมาได้เลยค่ะ สำหรับแอปพลิเคชัน YouTube นะคะ เราสามารถใช้งานโดยที่ไม่ลงชื่อเข้าใช้งานได้ค่ะ แต่ว่าถ้าจะทำตามเทคนิคที่น้ำหวานสอนนะคะ พี่ๆจะต้องลงชื่อเข้าใช้งานก่อนค่ะ สำหรับการลงชื่อเข้าใช้งานของ YouTube นะคะ จะบังคับให้พี่ๆใช้แค่ Gmail หรือว่าของ Google ค่ะ หากพี่ๆยังไม่มี Gmail นะคะ ให้พี่ๆสมัคร Gmail ก่อนค่ะ เทคนิคที่หนึ่งค่ะ ดู YouTube แบบไม่ใช้เน็ตค่ะ บางทีเน็ตในมือถือของเราก็มีจำกัดค่ะ ถ้าเราดูคลิปเดิมซ้ำๆนะคะ ก็จะเปลืองเน็ตค่ะ หรือว่าพี่ๆบางคนนะคะ ไม่มีเน็ตมือถือค่ะ แต่ว่าใช้งานเป็น Wi-Fi ที่บ้านนะคะเมื่อออกจากบ้านค่ะ ก็จะไม่สามารถใช้ได้แล้วใช่ไหมล่ะคะ สำหรับเทคนิคแรกนะคะ คือการดาวน์โหลดคลิปเก็บไว้ค่ะ เหมาะกับพี่ๆที่ชอบฟังเพลง ฟังธรรมะ รายการที่เปิดฟังซ้ำๆนะคะ หรือว่ามีแค่ Wi-Fi ที่บ้านค่ะ อย่างแรกนะคะ ให้พี่ๆเข้าไปในคลิปที่เราต้องการจะดาวน์โหลดก่อนค่ะ จากนั้นนะคะ พี่ๆจะเห็นรูปเครื่องหมายลูกศรชี้ลงนะคะ หรือว่าดาวน์โหลดนั่นเองค่ะ ให้พี่ๆนะคะ กดคำว่าดาวน์โหลดค่ะจากนั้นนะคะ ก็รอให้วงล้อนะคะ หมุนจนครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แต่ตัวแอปพลิเคชันค่ะ จะตั้งค่าเริ่มต้นให้เรานะคะ เป็นการใช้ Wi-Fi ในการดาวน์โหลดเท่านั้นค่ะ แอปนะคะ จะขึ้นว่ากำลังรอ Wi-Fi เพื่อการดาวน์โหลดค่ะ หากพี่ๆนะคะ ต้องการใช้ สามจี หรือว่า สี่จี ในโทรศัพท์ของเราในการโหลดนะคะ ให้พี่ๆกดคำว่าการตั้งค่าค่ะ แล้วก็ไปเลือกนะคะ คำว่าดาวน์โหลดผ่าน Wi-Fi เท่านั้นเอาออกค่ะ ให้เลื่อนมาทางซ้ายนะคะ เพื่อติ๊กออกค่ะ ก็จะไม่ใช้ Wi-Fi ในการดาวน์โหลดแล้วค่ะ เมื่อเราดาวน์โหลดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วต้องการกลับมาดูคลิปที่เราดาวน์โหลดไว้ค่ะ ให้พี่ๆไปที่คำว่าคลังวิดีโอนะคะ หรือว่า Library ค่ะ แล้วก็เลือกคำว่าการดาวน์โหลดนะคะ กดเข้าไปที่การดาวน์โหลดค่ะ พี่ๆก็จะเจอคลิปทั้งหมดนะคะ ที่เราดาวน์โหลดไว้แล้วค่ะ เทคนิคที่สองค่ะ ดูคลิปต่างประเทศให้รู้เรื่องแค่กด ซี ซี ค่ะ พี่ๆเคยไหมคะ อยากจะดูคลิปของชาวต่างชาติค่ะ แต่ว่าฟังไม่รู้เรื่องค่ะ โดยเฉพาะภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่น ภาษาเกาหลีเนี่ย ฟังไม่รู้เรื่องแน่นอนค่ะ วันนี้น้ำหวานเลยจะพาพี่ๆนะคะ มารู้จักกับตัว ซี ซี ค่ะ หรือว่า closed caption นะคะ คือการบรรยายแทนเสียงค่ะ หรือว่าการที่ขึ้นซับไตเติลนั่นเองค่ะ ที่จะทำให้เรานะคะ ดูคลิปรู้เรื่องมากขึ้นค่ะ อย่างแรกนะคะ ให้พี่ๆเข้าไปที่คลิปที่เราต้องการจะดูค่ะ จากนั้นนะคะ สังเกตที่มุมขวามือค่ะ จะมีเครื่องหมาย ซี ซี นะคะ ตัว C สอง ตัวค่ะ ให้พี่ๆกดที่ตัว ซี ซี หนึ่งครั้งนะคะ จะมีคำบรรยายขึ้นมาให้กับพี่ๆแล้วค่ะ ซึ่ง ซี ซี นะคะ จะขึ้นอยู่กับบางคลิปค่ะ บางคลิปก็มี บางคลิปก็ไม่มีนะคะ นอกจากนั้นค่ะ พี่ๆยังสามารถเลือกภาษาได้นะคะ โดยการกดที่ไอคอนข้างๆปุ่ม ซี ซี ค่ะ จากนั้นเลือกคำว่า caption นะคะ แล้วก็เข้าไปเลือกภาษาได้เลยค่ะ เทคนิคที่สามค่ะ กด subscribe จะได้ไม่พลาดทุกรายการโปรดเหล่ายูทูบเบอร์นะคะ มักจะมีคำพูดติดปากว่าอย่าลืมกด subscribe อย่าลืมกดติดตามนะคะ ทำไมเราต้องกดติดตามกันด้วยค่ะ เพราะว่าการกดติดตามหรือว่าการกด subscribe นะคะ จะทำให้พี่ๆค่ะ เห็นรายการนั้นนะคะ เป็นคนแรกค่ะ โดยที่เราไม่ต้องมานั่งค้นหาหรือว่าพิมพ์ให้เสียเวลาเลยค่ะ อย่างแรกค่ะ เข้าไปที่คลิปโปรดของเรานะคะ พี่ๆจะเห็นปุ่มสีแดงค่ะ ที่เป็นคำว่าติดตามนะคะ กดคำว่าติดตามหนึ่งครั้งค่ะ ไอคอนจะเปลี่ยนเป็นคำว่าติดตามแล้วค่ะ จากนั้นค่ะ กลับมาที่หน้าแรกนะคะ พี่ๆจะเห็นไอคอนปุ่มที่สี่ค่ะ คือการติดตามค่ะ ตอนนี้นะคะ ในหน้าติดตามค่ะ ก็จะขึ้นแต่คลิปนะคะ ของช่องที่เรากดติดตามไว้แล้วค่ะ การกดติดตามนะคะ นอกจากจะทำให้เราไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องนั้นๆแล้วนะคะ ยังทำให้ง่ายต่อการค้นหาช่องด้วยค่ะ พี่ๆจะเห็นด้านบนนะคะ จะเป็นช่องทั้งหมดที่เราติดตามค่ะ พี่ๆก็ไม่ต้องกดนะคะ ค้นหาอีกต่อไปแล้วค่ะ เข้ามาที่หน้านี้นะคะ ก็จะเจอช่องทั้งหมดที่เรากดติดตามไว้ค่ะ เทคนิคที่สี่ค่ะ เอาคลิป YouTube ขึ้นจอทีวีง่ายๆ แค่คลิกเดียว ถ้าพี่ๆเคยเห็นลูกหลานเล่น YouTube หรือว่าอินเทอร์เน็ตผ่านทีวี แสดงว่าทีวีบ้านพี่ๆเป็นสมาร์ททีวีค่ะ หรือว่าถ้าพี่ๆยังไม่แน่ใจนะคะ ให้สอบถามคนที่บ้านก่อนค่ะ ว่าทีวีบ้านเรานะคะ เป็นสมาร์ททีวีหรือเปล่าค่ะ พี่ๆนะคะ จะได้ไม่ต้องนั่งเพ่งนะคะ โทรศัพท์เล็กๆค่ะ สามารถเอา YouTube ขึ้นทีวีได้เลยนะคะ ถ้าใช่นะคะ ให้พี่ๆทำตามขั้นตอนต่อไปนี้ได้เลยค่ะ อย่างแรกนะคะ ให้พี่ๆเปิดทีวีที่บ้านเราขึ้นมาก่อนค่ะ จากนั้นนะคะก็เปิดหน้า YouTube ขึ้นมาค่ะ พี่ๆจะเห็นสัญลักษณ์นะคะ ทางด้านมุมขวาค่ะ เป็นสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็มีคลื่นสามอันค่ะ ให้พี่ๆคลิกหนึ่งครั้งนะคะ จากนั้นก็กดเชื่อมต่อกับรหัสทีวีที่บ้านเราได้เลยค่ะ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับ สี่ เทคนิคเล่น YouTube ให้เซียน ใช้ไม่ยากแล้วก็มีประโยชน์มากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนได้ลองทำตามแล้วนะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้ค่ะ แอปไหนดี เทคโนโลยีไหนเหมาะ เราพร้อมไปสรรหามาแบ่งปันให้กับชาว YoungHappy ได้ลองใช้แน่นอนค่ะ สำหรับสัปดาห์หน้าน้ำหวานจะมีแอปอะไรดีๆมาแนะนำอีก อย่าลืมติดตามนะคะ สำหรับวันนี้น้ำหวานขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ